วันนี้สมศรีจะมาทำเลมอนเค้กเนาะ อันนี้คือเนย แป้งกับผงฟูอยู่ในนี้เจ้า ร่อนแล้วเนาะ อันนี้ผิวมะผิวมะนาวเจ้า แล้วก็น้ำมะนาว ไข่สามใบ แล้วก็น้ำตาล อันนี้ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วเนาะ อันนี้เขาก็จะมาตีแป้ง ตีไข่ ไข่กับน้ำตาล ตีให้มันขึ้นฟูนะเจ้า เค้ก เอ่ออะไรเค้กเนยกับจะเอียนนะเจ้าเหมือนกันเลย มีคนขอเค้กเนยมาจากก็ บัตเตอร์เค้กน่ะ อืม เหมือนกันเจ้า ตีน้ำตาลกับ น้ำตาลทรายกับเนยให้ละเอียด ให้มันขึ้นฟูขาวๆเลย บัตเตอร์เค้กก็ทำเหมือนกันนะเจ้า เพียงแต่อันนี้สมศรีจะใส่เลมอน เสร็จแล้วก็ใส่ไข่เนาะ ใส่ไข่แล้วก็ไปตีให้มันเข้ากัน แป๊บหนึ่ง ตีให้ได้ประมาณนี้แหละเจ้า เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ผิวเลมอน ผิวมะนาวน่ะ สมศรีจะใส่แค่ครึ่งช้อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปครึ่งช้อน เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งลงไปเจ้า บัตเตอร์เค้กก็ทำเหมือนกันนี่แหละ เพียงแต่บัตเตอร์เค้กเป็นต้องใส่ผงนมเนาะ แต่สมศรีไม่มีผงนม สมศรีก็เลยยังไม่ได้ทำให้เนาะ คนแป้งให้มันเข้ากัน บางคนจะบอกว่าสมศรีทำเค้กแบบง่ายๆ ก็มันมีส่วนผสมแค่นี้เนาะ ใส่ผงฟูแป้ง แป้งอยู่กับผงฟูมันอันเดียวกันนั่นแหละ เอาใส่ในตีเดียวกันนะเจ้า แป้งต้องร่อนสักสองสามครั้งเนอะ มันถึงจะละเอียด เสร็จแล้ววันนี้คุณสามีเปิ้นให้ใส่พิมพ์ขนมปังเนาะ เปิ้นให้ใส่พิมพ์อบเค้ก สมศรีก็ตามใจเขาก็แล้วกัน เอาพิมพ์ สมศรีก็สีฉีดน้ำมันเลยนะ สเปรย์น้ำมันใส่เลยเจ้า เสร็จแล้วก็เอาเค้กใส่ เอาไปอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สี่สิบ นาทีเจ้า คุณจะเข้าปัญญากิน สี่สิบ นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เสร็จแล้วเจ้า อันนี้เค้กเสร็จละ นี่แหละ คุณจะครอบเปิ้นเฮือใส่พิมพ์อันนี้เนาะ เปิ้นเฮือใส่พิมพ์ทำเค้ก เสร็จแล้วเราก็จะไปทำหน้าเค้กกันเนาะ อันนี้คือน้ำตาลไอซิ่งกับน้ำเปล่าเนอะ แล้วก็น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ เอาใส่ลงไปในนี้เลยเจ้า น้ำเปล่ากับน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็คนให้มันละลายเข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปโรยหน้าเค้ก ใส่น้ำมะนาวไปสองช้อน ความจริงมันต้องเยอะกว่านี้อีก แต่จาคอบก็ทำนิดเดียวนะ เพราะว่าสมศรีมันชอบหวาน อันนี้ไปเอาเค้กออกแล้วเจ้า You want to put that one first or what? And then he not go anywhere.
I will put after. Can go down the side also.
Okay.
Whatever.
I forget to put paper. Okay now.
Okay. You want to put paper under for this?
No.
Okay.
Uh, we turn around because that one have what do you think?
Yeah.
Then he not go dirty. เขียงอันเดียวใช้ได้สารพัด
You want to put now?
อ่ะ
I think have to be cold. Uh, the cake.
No, people say two minutes.
Okay. Okay.
สรุปคุณจะเขาเปิดมาเอาสีขาวเปิดเอาสีชมพูอ่ะเปิดเอาสีชมพูใส่ตามใจท่านค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลที่เราทำตะกี้เนี่ย เอามาโรยเจ้าโรยตั้งนานเนาะฝรั่งมาชอบกินจะอี้ ตามใจท่านศรัทธาเถอะ <laughs> น้ำเปล่ากับน้ำตาลไอซิ่ง กระทะมันถั่ว ถ้าเป็นพิมพ์พิมพ์ที่ใส่เค้กกลมๆอ่ะ มันจะดีกว่าเนาะเทราดลงไปเลยแล้วมันก็จะมันจะไป ถั่วเค้กเลย แต่อันนี้แกจะเอาจะอี้เนาะสมศรีก็ตามใจท่าน นี่แหละเจ้า แล้วก็รอให้น้ำตาลมันแห้งแป๊บหนึ่ง ถึงจะตัดได้เนาะเค้กอะ กระทะให้มันถั่วเค้กเลยเจ้า อยู่บ้านกับพูดจะยังอย่างเนาะ ท่านี่แหละเจ้าทำคงทำเค้ก ทำนั่นน้อยนี่น้อย <laughs> ตามภาษาแม่บ้าน เนื้อฉ่ำมาก แต่น้ำจิ้มชอบน้ำตาล อืม
Why? Because just sweet? Or because I have lemon inside?
Not for lemon, I think sweet. Good, you put little bit.
Yeah, we not put too much.
อืม
I think good.
อืม อร่อยไหม
Mm. For flan, this is nice cake.
โอเค
And nice with that sugar. Color is uh, crazy. Should be yellow or white, but...
อืม อร่อยใช่ไหม
Mm. Yeah, I think so.